บัดนี้วันที่หนึ่งมิถุนายน2568เป็นวันที่32คข้าพเจ้านางสาวสสโรสพักชับทันขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริศและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยบูชาแดกุูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติ พระลุกได้มีสมาธิจดจอ่อในอักขระยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเน,นื่องด้วยเธอหนึ่งบทกราบพระรัตนาตรัยอระหังสัมมาสาัมพุทโธพระวาพุทธังพระขวันตังอภิวาเทมิ สวาขาโตพระวตาธรรมโมธรรมังนัมสามมิสุปฏิปันโนพระวโตาสาวะกะสังโคสังฆ้า,งามิสองบทบูชาพระภัยีพินาศอะระหังสัมมาสัมพุทโตสุจิรังปะลินิพุโตคุเนหิธะมาโนธานิ ปาระมีหิตจะทิสติยาวาชีวังอาหารบุททางทำม,มังสังคังสะระนังกโตภูเชมิรัตนตะยางทำม,มังจรามิโสตินาสามบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจาักวาเรสุอัตตาคชนตุเทวตาสัทธมังมุณิราชัสสุนามตุสะขัมโมขทางสะเคกาเมจะรูปเป คิริสีขาลตเตจันติเกวิมาเนทีเปรัเถจะคาเมจะรู้ว่า,า,านักแหเนเกหาวัเทเทมมาาตุเฮเกเตภูมาใจยัมตุเทวาชะละทะละวิสเมยักขาคันทัพนาคาติฐันตาสันติเกยังมุนิวละวจนังสาธุเมกนันโตธรรม,มสวนากาโลอัยยมพันตา ธรรมะสวนากาโลอัยมัมพทันตาธรรมะสวนากาโลอัยัมพทันตาสีบทสวดปุพพะพาคะน,า,นามกามนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาส,สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะห้าบทสวดไตรสรณนะพมนาปาทะพุทธังสรณังคัจามิธัมมังสรณังคัจามิสังฆังสรณังคัจามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคขจามิ ตาติยัมปีพุทธังสารนางพระจามิตาติยัมปีธรรมังสรนางกัจจามิตาติยัมปีสังฆังสารนางพระจามิภกบทสวดสัจจะกิริยาคาถานัติเมสารนางอัญญพุทธเมสรนางวังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัปปทานาติเมสารนางอัญญธรรมโเมสารนางวรัง เอเตนะสัจวะเชนะโสติเมโหตุสพปทานติเมสรณังอัญยังสังโฆเมสรณังวะดังเอเตนะสัจวะเชนะโสติเมโหตุสพปทาเจตบุตรสติระตนะปนามะคาถา พุทธังนะเมรัตนภูตะสรีรัจิตตังธรรมังนะเมรัตนภูตะวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนภูตะสุสีละทิฏฐิเอตังนะเมติรัตนังรัตนตยะวะหังสัมมาสโมสรลิตะวัตถุวิเศษภูตังอัญโยยานยุตตะกุณะโยคะวสัสสปะวัตตัง อาสมิตยามหิปิตาเทวะยะถาติทันเทเอกังวินาตทิตะเรสัมะสัมพันเวนะโลเกกะทาจิจจจิเรนจะปาตุภูตังคัมภีระยามิสยางอติทุทะจัดถังวินยยหิปันทิตะชะเนหิวิชันยะรูปัง โลกัมหิเกหิจิกฐานจุปารัพนียังเกสัญจิสุถุวิธิตังคุณกายะตายะนาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตัมปิสมุปะสะตังมนัสีสุทธปะปสาทฐานางังปุญยาติกานะมะสมุตตมะปุณณะมุมง ทุกขาปมุตจนะมุขาสารานาังคตานางังปูชาระเหสุป,ประมังอะพิปูชนอย,ย่างนิพานาสสจิกิริยายุปานิสยาถังสัมมากิเลสมะละโสธนสิทธิยาจะสาธูหิอัถะกุสเลหุประเสวนียังปานหิจาปิสารานังขมะนียเมวะ ทัสมาหิตังติรัตนััส g านังกร n g k e t รัตินทิวางขณะเน,นสุนม,มัสมานาปูเชมัจาปิสสตังสุปสัสสนาจิตตาตัทธานุปาริจาริยาสัทารตาจาักปุญเยนะตัทธสุก,กเตนะสุขีพระเวมุ เตเชนะตัสสะจะสถาปิสุวติโอตุโยเจทะธรรมวินยามิประมาณาูโตโลกุตตราภิสมโยนิยโตสุโภชังตัสโซปนิสยะจะยายะอายามปิโหตตวัตถุเตเยปาริจิโตสุปัสสะทกาโร แปดบทสวนณนะมกาลสิทธิคาถาโยจักขุมาโมหะมะลาปกัตโธสามังวะพุทโธสุขโตวิมุตโตมารัสสะปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยยังพุทธังวรันตังสิรสา,ามามิโลกัสนาันจะวินายกันจะ ันเตชะสาเตชะยะสิทธิโหตุสัพันตรายาจะวินาสเมโตธรมโมชะโชโยวิยะตัสสะสัตถุทัสเสสิโลกัสสาวิสุทธิมัคขังเนยานิโกธรรม,มะทะรัสสาธารีสาตาวะโหสันติกะโรสุจินโนธรมมังวรันตังสิระสา,ามามิ โมหัปทาลังอุปสันตทาหังตันเตชะสาเตชะยะสิทธิโหตุััพันตรายาจะวินาสเมตุสัทธรรมเสนาสุขตานุโโยโลกัสสะปาปูปะกิเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะ สวาคขาตะธรรมมังวิทตังกะโรติสังฆวรันตังศิลสานาม,ามิพุทธานุพุทธังสมาศีละทิทิงตันเตชะสาเตชะยะสิทธิโหตุสัพพันตรา,ายาจะวินาสเมตตุก้าบทส่วนนมโมการอัฏักะคาถานโมอรหะตโตสัมมาสัมพุทธัสัะมะเหสีโน นโมอุตตมะธรรมสะสวาขาตเซวะเตนิทะนโมมหาสังคัสสาปิวิสุทธสีลาิติโนนโมโอมาตายาลัทธัสสะรัตนะตยัสสะธุกัางนโมโอมะกาติตัสสะตัสสาวะตุตยะสเปนนโมกาลปะภาเวนะวิคัจจันตุอุปัตตวา นมโมการานุภาเวนะสุวติโหตุสัพพทานามโมกาลัสสะเตเจนะวิธิมิโหมเตเจาวา